นี่พี่สินเขาบอกเธอเรื่องแหวนหรือยังอะ
แหวนปราง ทำไมหรอ
อ่าก็ แหวนที่พี่สินเขาซื้อให้ปรางน่ะมัน ไม่ใช่แหวนแต่งงานนะ มันเป็นแหวนขอโทษอะ คือผมก็นึกว่าอยู่แล้วแหละว่าระดับหัวหน้าวิชาการอย่างพี่สินเนี่ยจะขอใครแต่งงานสักคน เขาคงไม่ซื้อแหวนวงเล็กเท่าขี้มดแบบนี้ให้ใครหรอก เนาะ นี่เดี๋ยวเข้าไปรอในบ้านก่อนแล้วกันเนาะ แทบมองไม่เห็นเพชรเลยอะ <laughs> นึกว่าแหวนพระ
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
ตอแหล
การที่เราจะรักใครสักหนึ่งคนเนี่ยเราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเรารักที่เขาเป็นเขาหรือเรารักเพราะเราอยากให้เขาเป็น
อ่า
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝากไว้ให้ได้เตือนใจกับข้อคิดอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ผมก็คือผมจะให้เป็นก็คงไม่ใช่ เข้าใจปะ ก็มันเป็นอย่างเขาก็ผมเป็นอย่างนี้ก็ผมเป็นผมอะใช่ผมเป็นนี่ไงวะ
มึงว่าทำไงอ่ะเวลาแบบตีกันอย่างเงี้ยเธอเธอทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้อะเธอ
เอ้าก็ผมก็คือผมอะจะให้ผมเป็นนี่ก็ไม่ใช่ปะ ก็ไม่ใช่ปะวะสรุปเธอจะเอายังไงอะคุณรักผมหรือว่าคุณรัก
น้ำลายไหลเต็มแมนเลย
เออ ผมรักคุณก็รักคุณคุณต้องเลือก ถ้าคุณรักผมโอเคผมก็คือผมแต่ถ้าคุณรักเนี่ยผมเป็นไม่ได้